ถ้าพูดถึงการ transformation นะครับ ต้องยอมรับว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา The Mall ได้ transform ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เราได้เลือกเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็มีอนาคตเข้ามาใช้แทนที่เทคโนโลยีเดิม ที่ค่อนข้างเก่านะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างเรื่อง transformation ตัวสำคัญสำคัญนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือระบบ ERP ซึ่งเป็นหัวใจของการทำธุรกิจนะครับ เราได้เลือกใช้ SAP S4 HANA นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น retail เจ้าแรก ๆ ในเมืองไทย ที่ใช้ solution นี้นะครับ ส่วนในส่วนของระบบที่เกี่ยวข้องกับทางลูกค้านะครับ คงหนีไม่พ้นตัว M-Card นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น loyalty program ของ The Mall นะครับ เราได้มีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะ เราได้มีการจับมือกับทาง SCB นะครับ launch ออกมาเป็นบัตร SCB M ระบบ Membership หลังบ้านหรือ M-Card ได้มีการ improve เลือกใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ เรา move ไปสู่ cloud มากขึ้นนะครับ โดยหัวใจหลักๆ ในการใช้งานเทคโนโลยีของทาง The Mall นะครับ เราคำนึงถึง 3 สิ่งด้วยกัน เวลาที่เราวางแผนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เทคโนโลยีที่เราเลือกใช้ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า scalability นะครับ ก็คือสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าปริมาณการความต้องการจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือ resilience นะครับ เราคำนึงถึงความต้องการของลูกค้านะครับว่าลูกค้าแน่นอนนะครับ ทุกคนต้องการที่จะใช้บริการแบบที่ไม่มีการติดขัดสะดุดยังไงนะครับ ดังนั้นบริการที่เราเลือกมานะครับต้องมีสิ่งที่เรียกว่า resilience นะครับก็คือทนทานนั่นเองนะครับ สามารถที่จะทนทานต่อ incident ทนทานต่อสิ่งที่มารบกวนได้นะครับ มั่นใจได้ว่าความสามารถในการให้บริการของลูกค้าเนี่ยสูงสุด 100%ตลอดเวลานะครับ สิ่งสุดท้ายที่เราไม่ลืมและเราคิดถึงเสมอนะครับ ก็คือ security นั่นเองนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ นอกจากที่จะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่มีอนาคตนะครับ แต่ถ้าไม่มีความปลอดภัย ก็ไม่มีค่าที่เราจะเลือกมาใช้นะครับ เพราะมีความสุ่มเสี่ยงต่อข้อมูลของลูกค้ามากเกินไปนะครับ นี่คือแผนของ The Mall นะครับที่เรามองต่อไปคือเราจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ จากเดิม 4-5 ปีที่ผ่านมา เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ต่อไปอีก 3 ปีข้างหน้า เรายังพร้อมนะครับที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาให้บริการกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาครับ ครับก็ ตลอดเวลานะครับเรามีการส่งเสริมการพัฒนาพนักงานภายในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน hard skill นะครับทุกๆปีเราจะมีการส่งพนักงานออกไป training นะครับที่ตามศูนย์การ training ต่างๆนะครับที่เป็น Official Course นะครับ นอกจากนี้เรายังมีการซื้อพวก Training Account ออนไลน์นะครับให้กับพนักงานทำให้พนักงานของเรานะครับสามารถที่จะเข้าไป train ในเรื่องที่ตัวเองสนใจได้ตลอดเวลา นอกจากตัว Hard Skill นะครับเรายังมีการส่งเสริมพวก User Awareness นะครับในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกๆเดือนเรามีการประชุมกันเรามีการ คุยกันนะครับว่าเราจะส่งเสริมให้มีความปลอดภัยในระบบของเรามากขึ้นเรื่อยๆได้ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นประการสำคัญหนึ่งที่เรา ทำให้กับพนักงานครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับระบบของทาง เดอะมอลล์ เนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็หลากหลายนะครับ มีทั้งที่เป็น on premise แล้วก็ on cloud นะครับเรามั่นใจว่าระบบในการ protection ของเราค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น firewall หรือว่า endpoint security นะครับระบบต่างๆค่อนข้างเพียบพร้อมแต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่นะครับก็คือการเฝ้าระวังนะครับหรือว่า surveillance นะครับเนื่องจากถึงแม้ว่าเราจะมีระบบที่ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีการตรวจสอบไม่มีการ monitoring ที่ดีพอการเฝ้าระวังทางด้านความปลอดภัยหรือว่าศูนย์ SOC เป็นบริการหนึ่งที่ทาง เดอะมอลล์ มองหามาพอสมควรแล้วนะครับ เราคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องการบริการลักษณะนี้เนื่องจากทาง เดอะมอลล์ นะครับบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านความปลอดภัย ที่จะสามารถมาให้บริการ SOC ด้วยตัวเองเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราคิดว่ายังไม่พร้อมนะครับดังนั้นการเลือกบริการที่เป็นลักษณะของ Managed Service SOC เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นค่อนข้างสูงเนื่องจากระบบที่หลากหลายทำให้นะครับตัว Event หรือตัว log ที่เกิดขึ้นใน เดอะมอลล์ ทุกๆวันนี้มีขนาดมหาศาลเป็นหลายสิบเทราไบต์ต่อเดือนนะครับ เรามองเห็นว่าทาง SOC ของทางเมโทรเนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ของเราได้เป็นอย่างดีรองรับ log ที่มีปริมาณมหาศาลและจากระบบที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจคิดว่าเมโทรจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้สำหรับทาง เดอะมอลล์ ครับ หลังจากที่เราร่วมมือกับทางเมโทรนะครับทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นไปอีกว่าระบบที่เราให้บริการกับลูกค้าโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ member นะครับซึ่งเป็นระบบที่สำคัญมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าไว้ทั้งหมดนะครับมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เนื่องจากระบบหลังบ้านของเรานะครับเก็บอยู่ในระบบ Database ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ และ มีการเฝ้าระวังมากขึ้นนะครับ log ทุกอย่างในการใช้งานนะครับ มีการตรวจตราโดยบริการศูนย์ SOC ของทางเมโทรนะครับทำให้เราสามารถตรวจจับความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับ และนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีส่วนที่เข้ามาเสริมนะครับ ก็คือในส่วนของ Data Analytics ที่มีการใช้ตัว AI และ ML นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ทางเมโทรมาช่วย เดอะมอลล์ ในการ implement ขึ้นมา ทุกอย่างประกอบกันทำให้เรามั่นใจได้ว่าลูกค้าจะได้รับบริการที่ดีขึ้น และมั่นใจได้ว่าข้อมูลทุกอย่างที่ลูกค้าเก็บไว้กับทาง เดอะมอลล์ จะปลอดภัยครับผม ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับว่าทาง เดอะมอลล์ ได้ลงทุนเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เพื่อบริการที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ และเรายังไม่ลืมถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูล เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ เดอะมอลล์ มองอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือสาเหตุที่เราเลือกใช้บริการและผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในท้องตลาดเพื่อมาให้บริการกับลูกค้าครับผม